มาบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ เฮือนซานลานแป้น ของน้องใบบุญ กำลังเข้าบานหรือว่าติดบานประตูพี่น้องเลย เนาะหลังจากเมื่อวานนี้ทางบ่าวบุญสาละวันบ่ได้เข้ามาเยี่ยมยาม เนาะบามือมาพี่น้องเลยไปทางอื่นน้ำแน่ <laughs> ก็เลยมื้อนี้เนาะ อ่าจะมาเบิ่งอีกก่อนเนาะ ขาดเรือบนได้แน่ ได้ครบเปิดระบบบาดนี้พี่น้องก็เทพื้นเรียบร้อยเบิดแล้วบ่เนาะ เอาก่อนสินี้ อ่าไปทางอื่นได้พี่น้องกันเนาะ <laughs> มาเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะ เอาพี่น้องเด้อทางบ่าวบุญ ขอกราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง หมู่เพิ่นกันเบิดสุขูสู่คนเด้อพี่น้องเด้อ หัวพี่น้องเนาะอยู่ทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาว อยู่บาอยู่ทางต่างประเทศก็ดีนะพ่อแม่เนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวบุญสาละวันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจ ที่เขามาหับส้มติดตามช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันตลอดมาเด้อ เอฟ ซี เบิดทุกท่านเด้อผู้ใหญ่ใจดี ที่ให้กำลังใจบ่าวบุญสาละวันเด้อคอมเมนต์มาตลอดพี่น้องเอ้ยขอบมกขอบใจหลาย ที่เบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาเนาะ เอามื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งวันที่ ยี่สิบห้าว่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดวันจันทร์ อ่าถือว่า ทางน้องหน้าเพิ่นได้ไปขอนแก่นได้นี่เนาะ อ่าโธ่ แต่มือไกลวันเข้ามาแหละทางนักการพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยทางบุญกะเพื่อว่าได้ไปน้ำมูน้ำคูเนาะ ก็จะมาเบิ่งเก็บเวียกเก็บงานทางนี้ก่อนเนาะ ให้ทางเอื้อยเพิ่นเนาะ อ่าทางเอิร์ลี่พี่น้องเอ้ยขอมขอบใจเด้อทางเอื้อยดีเด้อ ผู้ใจดีใจบุญ ใจกุศลเนาะเฮ็ดเฮือนซานให้กับน้องบุญเพิ่น เป็นบุญที่ครั้งใหญ่ดีพี่น้องในรอบนี้เฮือนซานของเพิ่นเนาะ <laughs> ขอให้ผลบุญนี่กลับหาพี่เด้อหรือว่าหาเอื้อย เนาะ โอ้ยเท่าพันเท่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเอื้อยเด้อธุรกิจการงานใดๆกะ ให้เจริญรุ่งเรืองเนาะ <laughs> เพิ่นผู้เดียวเลยพี่น้องในเรื่องหลังนี้เนาะ ยอมรับน้ำจิ้มใจเพิ่นอะไรพี่น้องเนาะไปซะพี่น้องให้เว้ารายแยกกันห่างน้อมบุญสุภาพพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นสร้างลานแป้นก่อนเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งเฮือนซาน หลังนี้นำกันออกแบบ ออกมาเป็นแบบใด อ่าคันไดเพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สามคัน อืมคักแล้วคักแล้ว นี่ เทพื้นเรียบร้อยเนาะ สร้างจวดเฮา สุดยอดเลย ทีมงานสร้างจวด โอ้ทูทีมงานสร้างจวดเลยเหยียบได้แล้วบ่นี่ ปาโธ่ สะอาดสะอ้าง สะอาดหูสะอาดตาเลยบาดนี่พี่น้องเอ้ย ปาโธ่เสียงกล้อง คักอหลีบาดนี่ โอ้โธ่ จวดจ้าทันใจ ว่องไว ให้แก่ทีมงานสร้างจวด
อย่างจ้ว
<laughs> อ๋อโธ่ ไผ่ลงหน้าเนาะ อ๋อเฮ้ยทางทอเขาก็เดินเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลย เนาะ ทอบอล ล่างถ้วยล่างบวงเนาะขึ้นครัวเพิ่น อืมทอมาเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยอ้าวหัวหน้าอยู่ไหนสิบ่สัน อ้าวหัวหน้ามาเฮ็ดห้องน้ำเนาะ
สบายดี
เพิ่นให้เขาให้มาเรียนโถส้วมบ่
ตั้งหัวรวม
เออกำลังตั้งเนาะ
เลยเลย
เด้พี่น้องเอ้ย โอ้โธ่
มันหักตัวมันครับแคบเป็นห้อง
มันแคบห้อนแน่นอนอยู่ในเนาะ
ขาด ขาดอากาศได้
อ่า เขาสั่งหัวหน้าเขามาห้องน้ำพี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เออโอ้ไวเลยเนาะแล้วว่านบ่นี่
เลยเลย
โอ้ คักหลายพี่น้องเอ้ย เอาซะ ของฝาก ให้เป็นแพ็คเลยมื้อนี้
ใจละลาย
<laughs> เย็นจ่อยๆสั่งให้หาเพิ่นสั่งแพ็คเลย แถมแพ็คเลย อืม พากันข้าวกินน้ำเรียบร้อยเบิดแล้วบ่
กินแล้ว
เรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ
เอาแล้วแล้ว เอาตักคุณด้วย
อ่า
ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนเนาะ ว่าคือว่า ตั้งแต่ อ่าติดบ้านนี่เสียเนาะ
เลย
ของน้ำนี่ขุดแล้วหรอบ่
ได้ได้
แล้วแหละ
เลย
อ๋อ
พุธเมื่อวาน
ขุดเมื่อวานนี่ อืม นี่ไปเดินทอเข้ามาเรียบร้อยเป็นอะไร นี่เป็นอ่างเนาะ
เลย
อ่างน้ำอันนี้เป็นโถส้วม อืมครับครับครับ ท่วมห้วยยังอีกจักมื้อเอ่ยเนาะ
ฮะ
สิแล้วเลย
ว่า ว่าคำว่าติดบานใหญ่นี่แล้วมื้อนี้ประมาณมื้ออื่นสิแล้วอยู่
มื้อแล้วอยู่
เลย
อ๋อเป็นไง มื้อแล้วอยู่เนาะ
ไว้ เลย
จ้าจ้าจ้าโอ้ไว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  มาฮอดเดือนซ้ำได้นี่เนาะ เฮือนหลังนี่มาฮอดเดือนหนึ่งพี่น้องเอ้ย
หลาย หลายคน
อ่า
ฮะ
ได้บ่ประมาณสองทิศเนาะจำประมาณนี่เนาะสองทิศปลาย
ลองติดปลาย
อืม อ่า จ้าจ้าจ้าพี่น้องเอ้ย ว่ายังไงสร้างมันจวดนี่ จนหาเงินน้ำหมุนน้ำบ่ทันนะนี่เนาะ ขาคักบาทนี่พี่น้องเอ้ยสร้างสิได้โอ้มีเงินให้คักแล้วบาทนี่ <laughs> ผมไปไทยก่อนเด้อคุณนี่บัดนี้เด้อ ผมมีเงินจ่ายค่าสร้าง <laughs> หัวทางหลังเสียงมากเลยพี่น้องเอ้ย ปกไปไทยก่อน
แล้วข้าวน้ำมันไม่ได้แล้วบ่
เออ
มันมีน้ำมันเงินชื่อน้ำมันเด้ชื่อมันชื่อปุ๋ย
บ่มีเงินซื้อ แม่แน่เนาะ
ความหวังแน่
ความหวังเนาะ
เออผู้คนไปก็ว่าแบบ
ก็คือได้เงินก้อนนี้สิไปซื้อน้ำมูกน้ำมัน
แม่นก็งานเป็นงานที่ท้ายก็แม่น
ไปไทย เลย
จะลงให้ลงนาคือว่านะ
เออ
ลงมามันอยากมันอยากเริ่มยากเลยเด้
แม่นแม่น โดยโดยโดยเอาจะได้ก็
ว่าที่ไหนไปเยี่ยอยู่
เราวุ้นสิเร่งให้พี่น้องเอ้ยเนาะเราสร้างเพิ่นก็จะได้เงินเด้พี่น้องเอ้ยเราต้อง อ่า ทางเอ้ยเพิ่นก็พยายามส่งมาให้อยู่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ อ่าทั้งซื้อทั้งซื้อนี่พี่น้องเอ้ยเนาะหลายอย่าง เนาะจำเป็นแล้วบาดนี้พี่น้องสร้างเพิ่นแล้วแล้วก็เราต้องหาเงินให้เพิ่น เนาะตาม อ่าระเบียบหรือว่าตาม คำสัญญาเนาะเฮ็ดเวียกก็ได้เงินเด้เนาะ
โดย
อ้าวพี่พี่น้องสบายดีสร้าง อ่านี่สร้างหยังก็ลืมด่ะ
สร้างทอน
สร้างทอน
โดย
อ่าลูกสองเมียสาม เอ๊ะ <laughs> เอ่อ แผนกท่านนี่ติดบ้านเนาะเข้าบ้านพี่น้องเอ้ย อันนั้นยังอีก สองแพ็คนี่แหละก็ว่า เห็นนะ พวกไอ้แนวจับนี่ ที่ว่าทั้งทั้งห้านค้าเพิ่นลืมเอาลงมาให้ เดี๋ยววนสิเอามาให้มื้ออื่น สิแวะไปเอาเงินเอาไปเอาเครื่องนำเพิ่นก่อนเนาะเห็นว่าซุมเจ้าติดแต่มันบ่ครบหั้นนะ เรายังอีกสามอันเด้อ
มันบ่ได้หรอกบ่นี่นะ
อืมบ่แล้วดอกมื้อนี้เนาะ
บ่
โดยโดยโดย
<laughs> มื้อนี้รับประกาศบ่แล้ว
โดยค่อยๆก็ได้บ่ต้องฟ้าวก็ได้นะ
บ่ได้รีบครับแต่ว่าฮ้อนอันนี้
ฮะ
มันร้อนอันนี้ว่ะ
เออเอาแบ่งกิน
เฮ้ยร้อยเด้อว่าเด้อ
เต็มร้อยเต็มร้อยเต็มร้อยเติมพลังก่อน
เพิ่นให้กินเช้าเที่ยงแลงอันภาพละห้าสิบเปอร์เซ็นต์เด้อเพิ่นว่ากินหลายเลย
อืม <laughs> ข้าวละห้าสิบเนาะ เช้าห้าสิบเที่ยงห้าสิบบ่
แม่นบ่สิเยอะอีก
โดย ครับบันไดนี่เฮ็ดเมื่อวานนี่นะเนาะ
เออไว้
เฮาก็มาของเช้านี่เนาะ
เนี่ย
อืม กำลังปัวแปลงจับเหลี่ยมอยู่ทางนี้ครับพี่น้องเอ้ย มีแต่สร้างพอลูกอ่อนเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ ทำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า มาหากินเนาะเพื่อครอบครัวไผมันไผก็ได้พี่น้องเอ้ยเพื่อปากเพื่อท้อง กำลังวัดแทกเนาะ วัดแทก ไม่ บานประตูไม่เป็นมันอยากบวมน้ำเนาะ ตอนยามแรกมันห่าวเขาได้เนาะ
เออแม่นใช่เลย ยามนี่เค็มตึ้งเลยแหละ
<laughs> เห็นบ่เฮือนข่อยโอ้ยนอนยามคืนเนี่ยแน่เบิ่งส้มดาวเดือนดาวเสย
เนี่ยเบิ่งนี่
นั่น
ห่วย
ยามฝนนี่เบ่งขึ้น มันยามแล้งนี่เหี่ยวลง เห็นบ่ทุกพ่อ พี่น้องทุกพ่อภายในภายในกบเนาะ กำลังสิกบได้นี่ <laughs> ทางนั้นวัดแทกมาให้ทางนี้กบ กินข้าวกินน้ำเนาะประตู
เอา
อยากได้หยังได้กินมื้อนี้เนาะ
จักและตอนเว้นนี่
ตอนเว้นยังบ่ฮู้บ่
เข้า เกี่ยวปลา
อืม
แกงเฮ็ด
อืม เลย
มันเช้า
โอ้น้องบุญก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำเพิ่นลงเรียบร้อยเนาะ อ่าจ้ะ เด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาใส่ท่อ เพื่ออยากต่อน้ำต่อในเข้าไปเฮือน เนาะ ให้ท่อระบายน้ำออกมา มีท่อของน้ำ อืมลงเรียบร้อยบาดนี้พี่น้องเอ้ย สร้างเพิ่น ยอมรับอยู่เนาะแข็งอหลีแต่ว่าสร้างเพิ่นกับผู้สุดยอด พากัน กึ่งควัดไงขึ้นมา อ่า และมีแต่ให้ทางประตู พอน้องตะวันเพิ่นนี่ ดินแข็งๆเนี่ยเอามาเข้าบ่นี้เนาะมันจังบ่แล้วเนาะ พอได้ว่าเหยียบเด้ มันสิ ฝนตกมาใส่แล้วมันสิ อืม เอาดินก้อนใหญ่ๆเนี่ยมาใส่พี่ ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าให้เต็มร้อยก็คือกะโลเนาะ <laughs> กะโลกับทาสีหรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เก้าสิบแล้ว จำนี้ก็อยู่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เออคักหลาย ดีใจน้ำน้องเพิ่นเด้เนาะ <laughs> ดีใจน้ำน้องใบบุญคน ตะแพงพี่น้องเอ้ย เสร็จสมบูรณ์
มื้อนี้กินแต่ห้าสิบเด้อ มื้อจะกินร้อย
<laughs> อ่า
มื้อจะกินร้อยมื้อนี้กินห้าสิบพอ
เลย ซาเนี่ยเพิ่นลงกันนี่นะมือน่ะเนาะ ผมมาส่งกลางคืนเลยมื้อน่ะนะ
เลยเด้
เก้าโมงผมมาส่งน่ะ เพิ่นส่งเพิ่นโทรหาข่อยโอ้มาบุญเอ้ยมาส่งซาให้เด้อรถข้าวว่าซั่นลงนี่เลย มาส่งเก้าโมงเลยมื้อน่ะ
แม่นได้ล่ะแม่ แม่ไอ้ลาวว่าให้ทอกหันมาบ่ทอก
เออ
บืนไปทอกกู มันบ่วิทย์เด้บาทนี่ได้พอไอ้ลาวได้ช่อย
เออ
ตะช่อยเพิ่นเมียนช่อยเพิ่น
เออ
กับตู้ก็ชุกขึ้นหันบัดนี้
ลงข้านี่เลย
แม่นว่าฝนตกผ้าลงว่ะ
อืม พี่ ถ้าจะคล้องเฮือนเพิ่นกะ ตื่นนอนแล้วบ่
สบายดีไหมลูกสบายดี
สบายดี
สบายดีเด
ทุจ้า
อจ้ะสบายดีเด้อจ้ะนะ
ตื่นเด้อ
สบายดีเด้อแม่ สบายดีเพิ่นเด้อลูก
ตื่นเด้อ
ห้องดีคือสั่งนี่ไปพวกพวก
แค้ แค้บ่เสียงห้องจ้ะน่ะ ฮะ
ห้องดีคืออย่างนี้
หึ ทุดังเนี่ย
อืมได้เด็กละ
อ่ะ ได้เงินงามแล้ว
จื้อบ่จื้อบ่จื้อบ่ลูกบ่
ใช้พอโทรมาอยู่บ่
โทรมาอยู่
อ่าเช้าแล้วบ่
ก็บ่เช้าแล้วหากจะว่าถ้าเงินเพิ่นให้เงินน่ะสิมา
อืม
มาก่อนมันบ่ มันบัตรเป็นก็เป็นบัตรบ่เป็นก็บ่เป็นบัด
อืม
บัตรมันขึ้นก็ขึ้น
อืมมาเฮ็ดหน้าบ่บัดนี้
มาจักไม่หน้าอย่างนั้นมาเอาลูกมานี่แหละ
อ้าว
ไปตู้ก็ไปหาลำหน้ารับจ้างแล้วลำหน้าแล้วบาดนี้
อืม
ให้เอาลูกก็สิบ่กุ้มบ่
อืม
เรือนก็มีแหละนอนอัดไว้บ่ได้กับป้าลูกขังไว้หั่น
อืม
นอนกับลูกหั่นก็ไล่เด้
อืม
เรือนก็เพิ่นเฮ็ดให้คักอยู่มันบ่มีทางออกหรอกว่ะ
อืม
กูก็ไปหาลำหน้ารับจ้างว่ะลำหน้าเฮาแล้วแล้วก็ไปว่ะ มาโลดว่ะมาเอาลูกนี่
อืม
แต่น่าสิมาอยู่ฟังเมืองเพิ่นคิดเงินให้ แต่อยู่กับเพิ่นว่าให้นอนเช่าพักซื่อๆมันบัดบ่มีเงินนะมันว่าบัดไปหาหมอให้เบิดไปได้มันว่า
อืม
ให้พักบัดบ่ไล่รายวันให้มันว่าบ่ไล่เงินให้
อืม
มาเพิ่นว่านะฟังเบิ่ง ว่าคุยเบิ่งเพิ่นก่อน ว่าจักสองมื้อคิดให้ ได้ค่ารถแล้วว่าบ่คิดให้ลูกข่อยก็แล้วแล้วว่าเอาไปสั่งมา
อืม บ่ได้คารถคาลังมาเนาะ
โอ้ว้าว
แล้วเพิ่นชวนทรายไปพุ่นบ่บัดนี้เนาะ
ประตูได้ชวนไปบ้านเดือนค่ำ
อืมชวนไปพุ่น
ผู้เดียวเพิ่นกับบ่าวละวันนั่นแหละ
อืม
แม่เอ้ยแล้วละบ่เออแล้วแล้วลูกเอ้ยสิแล้วแล้ว รอแล้วล่ะ เอ้ยเพิ่นก็โทรคุยดิน้องเพิ่นแน่วานนี่
อืม ติดบานประตูเข้าก็เรียบร้อยแล้วเนี่ย
แม่น
ปิดตะม่อมไว้รถบาด ห้องน้ำมันก็เฮ็ดเรียบร้อยไปแล้ว แต่ห้องน้ำมันนี่แล้วมื้อนี้
แม่น
อืม มีแต่หาเงินค่าสร้างเพิ่นแล้วบาดนี้
อืม
<laughs>
แม่น
อ่าพี่น้องเอ้ย สร้างเพิ่นก็จะฟ้าวมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา พอฮอดยามนาแล้วพี่น้องเอ้ย
เอ้ยเพิ่นว่าแล้วละบ่วาน
อืม
ถามน้องเพิ่น ถามแม่ก็ว่ายังอยู่ลูกเอ้ย ขี่รถมา
รถมาเหมือนลุยมาเลยตายรอบหนึง
<laughs>
ให้ให้พี่หลวงเพิ่นแปลงให้
แม่น
บูมาเลยบาดนี้
แม่น
มันแดดอะย่างบ่ไหว
คำเละดีก็มันก็สิแห้งลงอยู่ดอก
อืม
ให้เอ้ยไปใช้ลูกไปใช้
อืม
ที่แล้ว
ยังอยู่บ่ข้าวกับนมน่ะ
ยังอยู่
อืม
ยังอยู่
<laughs> ไปซะบุญเมื่อก่อนเด้อซะเด้อ สิไป
ทางเดิน
ทางอื่นอยู่ไปผูกแขนเขาทางผู้อีกบ้านนาแพกพู้
โดย
อ่าผูกแขนน้องต้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปหลายบ่อนเนาะ
โดยแม่น
สบายดีลูกเด้อ
มื้อหน้ามื้อหน้าจะมาเยี่ยมใหม่เด้อ
สบายดีไปได้ไหมลูก
โดยโดย
สบายดีเด้อบาบุญเด้อสบายดีลูก
<laughs> ไปก่อนสบายดีเนาะ อืม
โอ้ยนี่บอกให้สบาย
ไป พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า หนักกลางกบ มาเขาเรียมเขาไล่ อืม ก็บานใหญ่ ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ ถือว่ากว้างอยู่พี่น้องเนาะคักอยู่ อ่าเหมาะอยู่บัดนี้ไว้บ่องคน นอนเล่นนอนหยังเวลาแขกคนเพิ่นมาก็เนาะเหมาะอยู่ อันห้องน้องใบบุญก็พอกันเนาะ ห้องนะ อ่า โอเคโอเคบาทเดียวเนาะคักแล้วคักแล้วไปพี่น้องเนาะตัดภาพมาบรรยากาศสิได้ อ่าเดินทางไปทางอื่นก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ เริ่มแดดออกมาฮ้อนแล้วบัดนี้ป้าโต ฝนตกมา <laughs> ที่ทีมระยะห่างอีกแล้วพากันโดดน้ำใส่ตะกร้าอีกแล้วเนาะคือทุกปีพี่น้องเลยเนาะสิวันกล้าวันมงบ่ได้ป้าโตเนาะโดดน้ำใส่กระทึกนึกเนาะ <laughs> ฝนทีมช่วงระยะห่างเนาะ เอาฟังเบิ่งมืออื่นมือฮื้ออีกสองมื้อเนาะเพิ่นว่า สี่เซตเป็นทีเรียบร้อยติดบานประตูเนาะ อ่าแล้วก็เก็บละเอียดความละเอียดเนาะ วันจันทร์ถือว่าแล้วเพิ่นว่าเนาะมื้อนี้วัน อ่าเสาร์อาทิตย์อีกสองมื้อมื้อที่สามคือวันจันทร์คือว่าเก็บความละเอียดเรียบร้อยเนาะ โดย ภาษาโอเคเนาะคุณก็จะได้ขอจบคลิปลาพี่ลาน้องเพียงสำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจ หลายๆที่เข้ามารับชมติดตามคลิปของบุญสาละวันแล้วก็ ขอบคุณขอบคุณทั้งเอื้อลี่เด้อจากฝรั่งเศสที่ให้ทางบุญมาเป็นสะพานบุญในครั้งนี้เนาะ ในอีก สอง สามมื้อพี่น้องเนาะเอื้อยเนาะก็สิได้ อ่าเรียบร้อยเลยทั้งติดบานเนาะแล้วมาเบิ่งมาชมกันอีกเทื่อนึง มาเบิ่งความละเอียดเรียบร้อย นำกันอีกเทื่อนึงจังคอยจ่ายเงินจ่ายคำทางสร้างเพิ่นเนาะ โดยภาษาวุ้นลาพี่ละน้องเพียงสนุกรขอลุยน้ำลุยในเมื่อก่อนบาทนี่เนาะ <laughs> โดยจบคลิปเพียงสนุกร ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องบัดสุขสุขคนพี่น้องเอ้ย